ได้บ่ลูกเป็ดแหม หลายจะหายหลาย หายหายเด้พี่น้อง เขาหวงลูกเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะค่ะครูฮักสาวอีสานมื้อนี้ครูฮักสาวอีสานสิพาเขามาเบิ่งอั่นภายในฮังเป็ดเด้อค่ะ ว่ามีหยังแหน่อั่นแม่เป็ดเขาอยู่ในฮังนี่ล่ะคือจั่งทรงสิอยากหายเฮานี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเฮาค่ะพาเขาไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่โอ้ยอย่าหายแม่เลยลูก เนาะ อุ้ยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นลูกเป็ดบ่เฉพาะว่าเฮาได้ยินเสียง อันนี้คอกคอกนี่มีลูกเป็ดแล้วล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้รู้ว่าจักโต อ่า อีกอีกคอกนี่น่าจะยังบ่ทันได้ฟัก อีกฮังนี่บ่ทันได้ฟักเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่ เหลืองอุยหุยอยู่งามบ่ค่ะ ลูกเป็ดเฮาอันนี้ แม่เป็ดเพิ่งฟักฟักเองเนาะค่ะ ไอ้พ่อเป็ดเพิ่นอยู่ข้างหลังเฮานี่ล่ะทรงสิหายอยู่เวลาเฮาเข้าอั่นใกล้ไอ้แม่เป็ดกับลูกเป็ดเนาะค่ะ อันเฮาสิจับเขาได้บ่น้อเขาสิตอดบ่ อันมื้อวาน น้องนุ่นพามาเบิ่ง อันเขา รู้สึกว่าเขาสิหายหายเด้อค่ะ นี่พี่น้องแม่เป็ดของเฮากับลูกเป็ดน่าสิราวๆยี่สิบตัวได้บ่บุเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งว่าฟักฟักหมดไปเนาะ ให้เข้าไปดูได้ไหม ให้แม่เข้าไปดูได้บ่ให้แม่เข้าไปเบิ่งลูกแหน่ปะ นี่พี่น้อง ให้เข้าไปเบิ่งไกลๆแหน่ได้บ่ลูกเป็ดแหม หลายจะหายหลายหายหายเด้พี่น้อง เขาหวงลูกเนาะ สิเข้าใกล้ลูกแต่ละเที่ยนี่ เป็นอันเป็นอันว่าน้องนุ่นนี่คือต้องได้เจ็บตัวนะคะ อีกฮะอีกอีกตัวหนึ่งเพิ่นสิเพิ่นสิขอออกไปก่อน ไปลูกไปออกไปไป นี่นะคะ อีกสองตัว <laughs> แมบคู่กันแต่ว่าอยู่คนละหัง เห็นแต่ห้อยฝักบ่รู้ว่าไข่เพิ่นแตกหมดบ่เนาะ รู้สึกว่าสิเหลืออยู่สองสามหน่วย นี่เนาะค่ะสามสองสามหน่วยนี่ถ้าบ่แตกก็คือสิต้องได้เอาออกล่ะค่ะเพราะว่าลูกเขาน่าสิพร้อมเอาออกพร้อมแข็งแรงแล้วนะพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันเด้อลูกเป็ด ลูกเป็ดบาบารี่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งลูกเป็ดบาบารี่โดยที่แบบว่าให้แม่เขาฟักเองตามธรรมชาติเนาะค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง ไอ้นี่ก็คือเฮา เฮามีพ่อพันธุ์อยู่สองโต แม่พันธุ์ตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดโตแล้วค่ะ ตอนนี้ ของคู่ฮักสาวอีสานเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มต้นว่าฟัก ฟักลูกเป็ดขาย แต่ว่าส่วนใหญ่เฮาสิเอาลูกเขานี่มาขุนเอง ขุนเองแล้วก็ขายเอง อ่า บัดทีนี้เฮาก็เลยว่า เออ เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนแนวทางว่าเฮาอยากสิเพาะลูกเป็ดขาย แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้มีตู้ฟัก บ่ทันได้มีตู้เกิด หรือว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มันแบบว่าบ่ให้ ให้ได้ลูกหลายล่ะไป ให้ผลิตได้ลูกหลายเนาะ ตอนนี้เฮาก็เลยอาศัยว่าเฮาเอาแบบ อ่า ธรรมชาติให้เขาฟักเองเบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ฮังหนึ่งของเป็ดบาบารี่คู่ฮักสาวอีสาน ฮังหนึ่งของพี่น้องได้เบิ่งกะสิประมาณยี่สิบกว่าโตได้บ่ค่ะ เฮาบ่กล้าเข้าไปนับแหม มื้อนี้พี่ปอนบ่อยู่นำ ก็เลยว่าน้องนุ่นว่า เออ เดี๋ยวให้พี่ปอนขายของไป เฮาก็เลยขึ้นมาเบิ่งลูกเป็ดคนเดียว ถ้าพี่ปอนมาก็สิให้เพิ่นซอยนับเนาะ เอาซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะ มาเบิ่งไอ้เป็ดบาบารี่ที่แบบว่าฟักเองตามธรรมชาติโดยที่ใช้แม่เป็ดฟักเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ